ตื่นเช้าขึ้นมาพบกับข่าวร้ายนะครับ น้องชายของผมโทรมาว่าเวฟ125บังลมสีขาว ที่ผมได้นำไปฝากกับน้องไว้ได้เกิดสิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับ ผมก็เลยรีบขับรถเข้าเมืองนะครับ เพื่อไปดูอาการรถอันสุดที่รักของผมว่ามีอาการอย่างไรนะครับ ก็และนี่ก็คือเวฟ125บังลมสีขาวของผมนะครับ ที่ได้นำมาฝากน้องชายเอาไว้ เพื่อจูนกล่องเก็บอาการรถนะครับ เพราะว่ารถคันนี้อาจจะไม่ค่อยได้ขับมากสักเท่าไหร่นะครับ แต่เราต้องการความสมบูรณ์ของรถที่สุดนะครับ สภาพดูเหมือนไม่มีอะไรเสียหายนะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ การเสียหายเนี่ยมันเกิดจากข้างในตัวเครื่องนะครับ นี่ก็คือ 125 สีขาวของผมนะครับ สเต็ป 66 ชัก 3 4 วาล์วนะครับ ยอดฮิตเลยนะครับของวัยรุ่นสมัยนี้นะครับ
ใช่ครับทุกคนคือผมได้รับข่าวร้ายนะครับจากน้องนะครับที่คนเอารถมาจูนนะครับก็คือเมื่อสัก 2 สัปดาห์ก่อนนะครับผมได้ทำการแบบให้น้องมาเอารถผมนะครับที่พักผมถึงคราวนี้ก็ให้น้องเอารถกลับมาเพื่อที่จะทำการจูนนะครับแต่ว่าระหว่างนั้นนะครับคือต้องบอกก่อนว่าน้องก็คนนี้เขาเคยประสบอุบัติเหตุมานะครับผมขาก็ไม่ค่อยจะดีนะครับซึ่งมันจะทำให้รถไม่สามารถสตาร์ทเท้าได้ก็เลยคือรถคันนี้มันเป็นรถสตาร์ทมือใช่ไหมคือผมก็สตาร์ทมันอยู่ตลอดนะครับมันไม่มีเคยมีอาการอะไรนะครับแต่ผมไม่รู้ว่ามันอาจจะใกล้พังหรือเปล่านะครับวันนั้นน้องก็เลยลองสตาร์ทมือดูพอสตาร์ทมือนะครับก็เกิดเหตุแคร้งแตก นะครับก็คือฝาจานไฟอ่ะตรงรูที่ใส่ไดสตาร์ทนะครับมันเกิดการฟาดนะครับคิดว่าน่าจะตีกลับนะครับก็เลยคิดว่าก็เคยทำใจมานานแล้วว่าสักวันมันน่าจะเกิดขึ้นนะครับก็มันเกิดขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูแล้วกันว่า หลังจากที่มันเกิดอาการเนี่ยเราต้องแก้ไขยังไงนะครับผมและแก้ไขโดยการที่แบบ เรายังจะไม่ใช้สตาร์ทมือนะครับเราจะใช้สตาร์ทเท้ากันต่อ
นี่ก็คือเวฟ125 S เดิมๆของผมนะครับ ที่ผมซื้อมาใช้ระหว่างที่เวฟ125บังลมสีขาวไม่อยู่นะครับ ก็คันนี้เป็นรถสภาพเดิมๆเลย
ซึ่ง2คันนี้นะก็เป็นรถของผมเองนะครับก็คือคันนี้จะเป็นรถที่แบบเดิมๆนะครับไว้ใช้งานเลยนะครับซึ่งคันนี้นะครับจะเป็นสเต็ป66 ชัก 3 4 วาล์วนะครับผมส่วนในเรื่องของการใช้น้ำมันเครื่องนะผมเราก็ต้องใช้ให้ถูกกับสเปครถของมันนะครับถ้าเป็นสเต็ปรถทำเครื่องนะครับเราก็ต้องใช้แบบนี้นะครับส่วนถ้าเป็นสเต็ปรถที่เป็นเดิมๆเหมือนกับคันนี้นะครับคันนี้คือเดิมบริษัทเลยนะครับอายุ 21 ปีนะครับรถคันนี้นะครับก็ต้องใช้น้ำมันเครื่องนะครับของรถเดิมๆ อย่างเวฟ125 S คันนี้นะครับผมก็คือเป็นรถเดิมๆนะผมเลือกใช้น้ำมันเครื่องนะ Challenger 4T นะครับผมของ PTT Lubricant เป็นนวัตกรรมใหม่นะผมในการดูแลรถให้ได้มีคุณภาพแล้วก็อย่างถูกวิธีนะครับด้วยมาตรฐานนะครับ JASO MA2 และ API SL ออกแบบสำหรับรถจักรยานยนต์ 4 จังหวะสมรรถนะสูงนะครับผมทุกรุ่นทั้งแบบระบายความร้อนด้วยน้ำและอากาศแบบหัวฉีดหรือว่ารถคันนี้นะครับผมที่เป็นระบบคาร์บูเรเตอร์ก็ใช้ได้เหมือนกัน ประหยัดเชื้อเพลิงนะผมแล้วก็เพิ่มสมรรถนะกำลังของเครื่องยนต์นะครับรักษาความสะอาดของเครื่องยนต์นะครับผมแล้วก็เกียร์ไม่สะดุดด้วยนะผมแล้วก็สามารถยืดอายุของการใช้งานด้วยนะครับด้วยเบอร์ 10W30 นะครับผมของ PTT Lubricant นะครับหาซื้อได้ตามที่ PTT Station นะผมหรือว่าตามปั๊มปตททั่วไปเลยนะผมมีขายอยู่ที่ตรงเคาน์เตอร์นะครับเพื่อนๆเวลาเพื่อนๆไปเติมน้ำมันเนี่ยเพื่อนจะเห็นตัวนี้นะครับวางอยู่นะครับเวลาไปซื้อก็บอกเขาว่าพี่เอาน้ำมันเครื่อง 4T Challenger นะครับผมนี่ตัวนี้เลยนะครับผมนี่ นะครับเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนใส่กับเวฟ 125S คันนี้ของเรานะผมนี่เห็นไหมเพื่อนๆนะครับมีของแถมมาด้วยนะครับมีพวงกุญแจ นะครับแถมมาด้วยเดี๋ยวเราไปแกะกันเลยดีกว่าเผื่อบางคนนะครับผมเขาหาซื้อตามปั๊มปตทไม่ได้นะครับผมหรือว่าหาซื้อได้ตามตัวแทนนะครับจำหน่ายใกล้บ้านคุณนะครับผมกล้าพูดเลยว่าของปตทเนี่ย PTT นี่แหละนะครับผมมีทั่วทุกที่แน่นอนนะครับผมก็คือง่ายๆคือแบบเขาแบบขายกันเยอะนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาใส่รถของเรานะอันดับแรกเลยนะครับผมเราต้องใส่น้ำมันเครื่องก่อนนะครับนี่ดูเลยเพื่อนๆคือคันนี้ผมยังไม่ซื้อมานะครับประมาณ2 เดือนแล้วยังไม่เคยถ่ายเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับโอ้โห ดูครับ โอ้ ดำพอสมควรอยู่ นะครับดูน้ำมันเครื่องก่อนครับตากล้องนี่น้ำมันเครื่องนี่1,000 กิโลนะไม่รู้น้ำมันเครื่องค่ายไหนนะครับช่างมันนะครับวันนี้เราสนใจของปตทอย่างเดียวนะครับผมก็เดี๋ยวเราแกะกันเลยนะครับ ผมไม่มีเล็บเลยอ่ะ ผมไม่มีเล็บเลยครับแกะผมหน่อยได้ไหม <laughs> ผมหยอกเล่นนะครับผมเอาวางไว้ก่อนนี่ก็คือ พวงกุญแจนะครับผมนี่ สลักเลเซอร์เรียบร้อยนะครับผม PTT Lubricant นะครับผม นะครับเรามาใช้กันเลยดีกว่าตอนนี้อุดน้ำมันเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับผมคือถ้าเป็น Challenger 4T นะครับผมต้องเป็น ฝาสีฟ้านะครับอย่าจำผิดนะครับตัวนี้สำหรับรถเกียร์นะ หอมมากเลยยัง ไม่ทันแกะเลยหอมอะไร กลิ่นเหมือนไอติมเลยอะเหมือนไอติมเลยสักอย่าง อ่ะดูครับ อ่ะดูครับ ดูสี ว้าสีเหลืองอารามทอง
ทองอาราม
อารามเลยครับ เอ้ยอุดน้ำมันเครื่องยังวะเอ้ยอุดแล้ว ผมหยอกผมเล่นมุก นี่นะครับใส่หมดไปเลย ก็ตัวนี้นะเขาจะทำมาสำหรับเวฟนะผม 0.8 เลยก็คือเราสามารถใส่หมดกระป๋องได้เลยนะผมแล้วก็นี่นะครับเราก็ใส่กลับไปนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาติดเครื่องกันนี่สตาร์ทมือนะสตาร์ทง่าย โอ้สตาร์ทง่ายจัดอะ อ๋อลืมบอกนะผมทาง PTT Lubricant นะครับผมมีกิจกรรมให้เล่นด้วยนะครับก็เป็นกิจกรรมนะผมท้าดวลทางออนไลน์นะผมก็คือทาง PTT Lubricant เนี่ยเขาอยากจะให้เรามาเชิญเรามาบิดเสียงด้วยกันนะครับผมโดยพูดคำว่ายืดระยะการเปลี่ยนถ่ายต้อง Challenger 4T นะครับอันนี้แค่ตัวอย่างนะครับอัดคลิปนะผมแล้วก็ใครพูดยาวที่สุดนะครับผมจะมีรางวัลให้ 10 อันดับแรกนะครับผมรับไปเลยน้ำมันเครื่อง Challenger 4T PTT Lubricant นะครับผมจำนวนด้วยกันทั้งหมด 10 กระปุกเลยนะครับ10 กระป๋องนั่นแหละหรือยกลังนะครับผม 10 ขวดนะครับก็คือเพื่อนๆสามารถเข้าไปเล่นกิจกรรมได้เลยนะครับทาง Facebook นะครับของ PTT Lubricant นะครับผมก็ลิงก์นะครับจะอยู่ใต้โพสต์ของผมตรงนี้เลยนะครับผมก็ขอเชิญไปร่วมสนุกกันนะครับผมมาต่อที่บังลมนะครับ พี่หยดได้ครับ สวัสดีครับทำอะไรอยู่ครับจูนรถใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ขอดูได้ไหมครับ
ได้ครับ
มันคืออะไรครับเนี่ย ตัวเลขมันบอกอะไรบ้างครับครับช่าง
บอกเลยเหรอ
บอกอะไรบ้างครับช่วยอธิบายผมฟังหน่อยครับผมไม่รู้เรื่องเลยครับ
เหี้ย
<laughs> แล้ว มันเกิดอะไรขึ้นครับกับรถผมไปทำอะไรมาครับ
อ๋อแข็งแตกครับ
ครับแข้งนี่หมายถึงแข้งกลางอะครับ
ใช่ครับ
โอ้ยไหนตัวเลขมันคืออะไรครับช่วยอธิบายผมหน่อยหน้าตารางน้ำมันใช่ไหมครับ
ใช่ครับหน้าตารางน้ำมัน
ตอนนี้จูนเสร็จยังครับอันนี้อะไรครับไฟ
ครับ 3D ครับ
3D
3D น้ำมัน
ครับ มันต้องทำอะไรบ้างครับเดี๋ยวนี้เสร็จยัง
ยังจูนเก็บนิดหน่อย
ครับครับ
เดี๋ยวทำ
ก็นะครับเดี๋ยวให้ดูไอ้ <laughs> นี่เพื่อนเห็นอะไรไหมเห็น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 ไหมนี่ไง ร้าวเลยโอ้โห เนี่ยเวลาไอ้พวกที่ใส่แบบพวกรถสตาร์ทมือนะมันจะเป็นอย่างเงี้ย นะครับก็คือตอนเนี้ยชุดสตาร์ทมือไม่มีแล้วนะครับมันอยู่นี่พวกเฟืองอะไรเนี่ยก็ถอดมาแล้ว นะครับโอ้โห ผมนี่เครียดเลยเพื่อนๆ เนี่ยชุดสตาร์ทมือติดรถเลยนะครับไม่เคยไปยุ่งอะไรมาเลย เนี่ยฟันแหว่งมาแล้ว ก็น่าจะไม่ได้ใช้สตาร์ทมืออีกนะครับพักหนึ่งแล้วก็บางคนถามว่าผมใช้กล่องอะไรนะผมใช้กล่อง S4 นะครับตัวนี้เป็นกล่อง K58 T81 เป็น 64 KB นะครับก็เป็นกล่องติดรถของ อันนี้ของอะไรนะบาวานป่ะ110i 110i 110i 2016 2016นะครับตัวนี้จะไม่ผิดนะ เราไปดูกันนะเป็นรหัส 64 KB นะครับเหมาะแก่การ remap นะครับ เนาะก็เครื่องเป็น4วาล์วนะครับก็ระบบไฟนะแปลงแล้วนะเป็น S4 นะครับก็แปลงล้อแม่เหล็กอย่างเดียวนะครับมัดไฟใช้มัดไฟบังลมนะครับแล้วก็ปลั๊กจานไฟไม่ต้องสลับนะครับถ้าเป็น มัดไฟปาวานต้องสลับสายนะครับ ก็ใส่ได้เลย นะครับ ก็เดี๋ยวให้น้องจูนนะครับแล้วเรามาติดเครื่องกันมาฟังเสียงกันนะครับแต่ว่าลืมบอกนะตอนนี้เดี๋ยวใส่ท่อเก็บเสียงก่อนนะครับเพราะว่า เดี๋ยวโดนด่า ฟังเสียงหอบดู เสียงเขาคร่าวๆนะผมประมาณนี้เพราะว่าตอนนี้เราเก็บเสียงอยู่นะครับเดี๋ยวชาวบ้านเขาจะด่า ตอนนี้ก็เอา ที่ลดเสียงออกแล้วนะครับ แต่ว่าน้องเขาจะแบบ ขายังเจ็บอยู่อะ อะไรน้องขี่ไปดูนะขี่เก็บอาการ โอ้ไม่รอหน่อยเหรอ ไม่รอผมหน่อยเหรอ รถคัดเท้านะลืมบอกเพื่อนๆรถคัดเท้านะครับ คัดเท้ารถขี่เล่น ดูครับ ทรงรถก็ประมาณนี้ รถขี่เล่นมันก็จะแบบประมาณนี้นะครับคือเราไม่ได้เน้น GPS เยอะนะครับให้รถมันขี่ smooth พอ หมดรอบไปเท่าไหร่หมื่นเท่าไหร่
12,000
12,000นะเพราะว่าไอ้นี้มันก้าน GTO มันไม่รองรับรอบเกิน 15,000 นะเดี๋ยวขาด อันนี้คือเดี๋ยวจ้าจะไปเก็บดูนาการเลยโอเคเดี๋ยวผมรอตรงนี้ ลองดู คร่าวๆนะผมรถมันคือมันเป็นรถขี่เล่นนะครับคือขี่เล่นของผมก็คือขี่เล่นจริงๆนะครับรถที่แบบไม่ส่ง GPS นะครับก็ผมว่าสภาพเนี่ยถ้าขี่จริงๆอ่ะผมว่า160อ่ะ มันเกินอยู่แล้ว106 160บวก160 107อ่ะน่าจะถึงนะแต่ว่าคือตอนที่ให้ช่างประกอบคือเราก็ไม่ได้บอกให้เขาส่ง GPS ใช่ไหมเราบอกว่าเราอยากได้รถลูกโตว่าเอาไปขี่เล่นก็พอแล้วก็คือน่าจะอยู่ประมาณนี้แหละก็ตอนนี้ขี่มาประมาณ8 เดือนแล้วนะยังไม่พังเลยนะ8 เดือนก็หลายหลายพันโลแล้วนะก็คือก็ขี่ไปนู่นขี่ไปนี่อยู่ก็เยอะแยะอยู่นะผมก็ถือว่าเป็นอันที่น่าพอใจแล้วนะครับก็คือไม่แรงไม่เป็นไรอย่าพังก็พอนั่นแหละโอเคนะผมหลังจากที่ไปลองมานะครับผมเป็นไงบ้างครับได้เสียบไอตัวดูอาการใช่ไหม เป็นไงบ้างตอนนี้ยังแบบ 100% ให้เท่าไหร่แล้วตอนนี้
ยัง 80% อยู่
80 อยู่แต่ว่ารถลูกโตมันก็ต้องจูนแบบนี้นะครับคือถ้ามี dyno คือจะจบมากนะผมก็ยังไงเดี๋ยวรถผมฝากไว้เหมือนเดิมแล้วก็อย่าทำเค้งแตกแล้วนะ โอเค <laughs> นะผมก็คร่าวๆนะผมสำหรับรถบังลมนะผมประมาณนี้แล้วก็นะครับอย่าลืมด้วยนะครับผม Challenger 4T นะครับของ PTT Lubricant นะผมหาซื้อได้ตาม PTT Station ก็ปั๊มปตทนั่นแหละนะผมหรือว่าตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านคุณนะครับผมแล้วก็อย่าลืมเข้าไปเล่นกิจกรรมในเพจ Facebook ของ PTT Lubricant Thailand กันด้วยนะครับผมขึ้นที่หน้าจอตรงนี้เลยนะครับผมไปแล้วก็ผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ